สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมา อธิบายการวิเคราะห์หาค่ากำลัง ต้านทานแรงอัดประลัยของเสาคอนกรีตเสริมเหล็กด้วยวิธีกำลังนะครับ คือจะหาตัว PU นั่นเองครับ แนวความคิดของผมนะครับก็คือถ้าเราวิเคราะห์ หากำลังรับแรงอัดเป็น หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือต้องวิเคราะห์ก่อน พอวิเคราะห์เป็นต่อไปเราก็จะออกแบบเป็นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาหน้าตัดเสามาจากไอตัวแบบบ้านนะครับ แบบบ้านตัวนี้ผมใช้เป็นแบบบ้านของ บ้านไทยพอเพียงนะครับ บ้านไทยพอเพียงของกรมโยธาธิการนะครับ ทีนี้ไอตัวที่เราสนใจก็คือตัวเสาตัวนี้ครับ นี่คือเสานะครับ เสาของเขานี่จะเป็นเสา ที่มีลักษณะดังนี้ครับจะเห็นได้ว่าเสามันจะใช้ขนาด 20 คูณ 20 เซนหรือ 200 คูณ 200 มิลนะครับ ตั้งแต่ฐานรากถึงชั้น 1 แล้วก็ชั้น 1 ถึงอาเสก็คือยิงรวดเดียวไปเลยนะครับ นี้เราก็มีความสงสัยว่าไอเสาต้นนี้ มันสามารถรับกำลังได้เท่าไหร่ รับ PU เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเสาในแบบตัวนี้จะสามารถรับ PU ได้เท่าไหร่ แต่เรายังขาดคุณสมบัติอย่างอื่น อันนี้เราได้ตัว geometry หรือเป็นขนาดหน้าตัดกับปริมาณเหล็กเสริมเรียบร้อยแล้ว เรายังขาดคุณสมบัติของวัสดุ ทีนี้ใครได้แบบก่อสร้างมาก็ต้องไปพลิกหาครับ มันก็จะมีแบบอยู่หน้าหนึ่งก็คือหน้าแรกเลยฮะ หน้า S01 หน้า S01 นะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวข้อมูลก็คือเป็นพวกคอนกรีต พวกเหล็กเสริมนะครับเราก็มาดูกัน ในคอนกรีตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะใช้กำลังต้านทานแรงอัดเท่ากับ 210 KSC นะครับ ส่วนเจ้าตัวเหล็กเสริมนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ตัวก็คือเป็นรุ่น 6 มิลกับ diameter 9 มิล ตัวนี้จะเป็นเหล็กกลมก็ใช้ FY 2004ถ้าเป็นเหล็กรุ่นนี้ก็คือ diameter ตั้งแต่ 12 มิลขึ้นไปจะเป็นเหล็กข้ออ้อย อันนี้จะใช้ FY เท่ากับ 4,000 นะครับ ก็คืออันนี้เราจะใช้ตัวนี้เพราะว่าเสาของเรานะครับ เป็นเสาที่ใช้เป็น DB 12 นะครับ เดี๋ยวเราใช้ FY เท่ากับ 4,000 ต่อไปเราก็ตัวนี้มาตั้งเป็นโจทย์เลยครับ ก็คือ capture ตัวหน้าตัดเสามาจากแบบก่อสร้างเลย แล้วก็ถามเลยครับโจทย์บอกว่าจงคำนวณหากำลังต้านทานแรงอัดประลัยของเสาดังแสดงในภาพ โดยกำหนดนะครับใช้ FC prime เท่ากับ 210 KSC FY เท่ากับ 4,000 KSC เนี่ยครับเหล็กยืนเสาใช้เบอร์ diameter 12 ครับเอาละครับเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทีนี้พอเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องมีสูตรก่อน สูตรสำหรับคำนวณเสานะครับ จะมีดังต่อไปนี้ อันดับแรกสุดคือ PO P original นะครับ ทีนี้ PO นะครับจะเท่ากับ 0.85 FC prime ตัวนี้จะเป็น stress ของคอนกรีตนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ AG ลบ AST เจ้าตัวนี้จะเป็นหน้าตัดเนื้อที่ของคอนกรีตนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเราก็จะมีเนื้อที่ของ 2 ส่วนนะครับ ก็คือเป็นส่วนแรก ส่วนแรกตัวนี้จะเป็นตัว PC เป็นกำลังต้านทานในตัวคอนกรีต อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของเหล็กเสริม เหล็กเสริมเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว sigma S หรือเป็น stress ที่เกิดขึ้นในตัวเหล็กเสริม ถัดไปก็จะเป็น area พื้นที่ของไอตัวเหล็กเสริม ณ ที่นี้เราก็ใช้เหล็กก็คือ 4 เส้นนะครับ ขนาด diameter 12 หรือ DB 12 นั่นเอง ต่อมานะครับ เสาอันนี้เป็นเสาปลอกเดี่ยวแน่นอน จากภาพก็เห็นได้ว่าปลอกมันจะเป็นวงๆ ดังนั้นปลอกตัวนี้เป็นปลอกเดี่ยวครับ ตัดแยกเป็นวง ปลอกเดี่ยวจะมีข้อกำหนดต่อมาคือ PN nominal นะครับ nominal จะเท่ากับจุด8 PO ตัวนี้จะเผื่อไว้สำหรับการเยื้องศูนย์นะครับ เผื่อการเยื้องศูนย์ก็คือบางทีเราทำเสาไม่เข้าศูนย์แล้วก็เผื่อได้นิดหน่อย จริงๆแล้วถ้าคิด E ให้ละเอียดว่า E เยื้องศูนย์ที่อยู่ประมาณ 0.8 แล้วไม่มีผลเยื้องได้กี่เซน อันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์ละเอียดอีกทีนึง อันนี้ก็ประมาณกันไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ PU เท่ากับ phi PN PU ก็คือค่าโมเอ้ยไม่ใช่แรงอัดประลัยของเสาตัวนี้คือตัวที่เราอยากได้นะครับ เท่ากับ phi PN แต่ phi ตัวนี้เป็นกรณีของเสาจะไม่เท่ากับ 0.9 นะครับ เป็น 0.7 กรณีที่เป็นเสาปลอกเดียวนะครับ งั้นแต่ละกรณีจะใช้ phi ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานของวสทนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มเติมตัวคำนวณได้ ทีนี้เราจะเริ่มเติมตัวคำนวณเราจะเห็นได้ว่าดูตัวแรกก่อน FC prime ของเรานะครับ มีค่าแล้ว FY นะครับของเรามีค่าแล้ว ถัดไปก็คือ AG ต้องคำนวณกันแล้วครับ แล้วก็ AST 2 ตัวนี้นะครับงั้นจากหน้าตัดเสาตัวนี้นะครับ AG คืออะไร AG คือ พื้นที่หน้าตัดเสาทั้งหมดครับ gross area พื้นที่หน้าตัดเสาทั้งหมด เสาทั้งหมด ดังนั้นอันนี้ก็ง่ายมากครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส AG เท่ากับ 20 เซนคูณ 20 เซน เท่ากับ 400 ตารางเซนครับ ถัดไปก็เหลือเจ้าตัว AST ทีนี้ AST ก็คือเหล็กยืนทั้งหมดครับ AST จะเท่ากับพื้นที่หน้าตัดเหล็กยืนทั้งหมด หน้าตัดเหล็กยืนทั้งหมดนะครับ รอนิดนึง อันนี้ก็คือผมอยากจะเขียนไว้นะครับเหล็กยืนทั้งหมดนะครับ พื้นที่หน้าตัดเหล็กยืนทั้งหมด จริงๆ ถ้าพิมพ์เตรียมไว้จะดีกว่านี้ แต่ว่านี้ไปทันละ เขียนเอาแล้วกันนะ เอาละมาคำนวณกันครับ AST เรามีเหล็กยืนก็คือที่วงไว้ฮะ4เส้นนะ DB12 ตารางเหล็กมาเปิดตารางเหล็กทีนี้เราต้องการคือ 4 เส้น แล้วก็เปิดเป็นไอตัว DB12 เราก็ลากไปเลยครับ ตัดชึบเนี่ยครับ 524 ตารางเซนเราก็ลอกค่าตัวนี้เก็บไว้แล้วครับเอามาไว้เตรียมตัวเอาไปคำนวณต่อไปครับเอาละครับได้ค่า AST เรียบร้อยนะครับต่อมาก็นำไปแทนลงในสมการได้เลยครับเอาละครับจากสมการ PO ของเรานะครับทราบค่าทุกตัวแล้วขอแทนลงไปเลยครับ แทนลงไปนะครับนี่ก็เห็นได้ว่า FC prime 210แล้วก็ ASG 400 คำนวณมาแล้วแล้วก็ AST 4.5 FY 4,000 AST 4.5 ตารางเซนเอาละครับถึงจุดนี้นะครับผมก็คิดว่าให้นักศึกษานะครับกดเครื่องคิดเลขครับกดเครื่องคิดเลขทีนี้ถ้ามาถึงจุดนี้ก็แนะนำว่าถ้าใครเรียนแบบออนไลน์นะครับอยากให้ตรงจุดนี้นะครับก็คืออยากให้หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดคลิปไว้ก่อนจึ๊บหยุดคลิปแล้วก็ไปกดเครื่องคิดเลขดู กดเครื่องเลขเสร็จนะครับทีนี้ใครกดเครื่องเลขเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคำนวณดูฮะได้ 88,000 ครับ ใครได้ 88,000 ก็โอเคแต่ถ้าใครไม่ได้ 88,000 ตามที่แสดงไว้ตัวนี้ไปกดเครื่องเลขทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะแปลงให้กลายเป็นตันนะครับก็คือหาร 1,000 ก็เหลือ 88.7 ตันนะครับแต่ PO ตัวนี้ยังไม่จบนะครับเราก็ต้องเอาไปคิดเป็น PN ก่อนเอาค่าตัวนี้ที่ได้มานะครับแทนลงไปเราก็จะได้เป็น PN หรือเป็น nominal นะครับเป็นแรงอัดแบบตามตัวเลขครับอันนี้ก็เผื่อการเยื้องศูนย์ก็จะได้อยู่ที่ 70,000 กิโลครับ 70,000 กิโลกรัมนะครับแล้วเมื่อได้ตัว PO ตัวนี้เสร็จก็แทนต่อนะครับ PN โทษที PN เสร็จแล้วก็แทนต่อแล้วคูณที่ฟรีใช้จุด7นะครับคิด PU ออกมาได้ 49,000 กิโลกรัมฮะ แล้วก็แปลงต่อให้กลายเป็นตันก็ประมาณ 49.7 ตันซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ เสาต้นนี้จะต้านทานกำลังอัดประลัยได้อยู่ที่ 49.7 ตันครับแต่ทีนี้ก็ยังไม่จบนะครับเราจะมาวิจารณ์ discuss ตัวหน้าตัดตัวนี้ต่อนะครับทีนี้มันก็จะมีข้อกำหนดอยู่ว่าตามมาตรฐานของวสทนะครับก็คือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวใครไปสมัครสมาชิกสภาวิศวกรเสร็จแล้วนะครับก็เดินขึ้นไปชั้นบนหรือร้านตัวนี้น่าจะอยู่ชั้นล่างแล้วด้วยก็ไปซื้อหนังสือมาตรฐานวสทตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะครับเป็นหนังสือที่เราต้องเก็บไว้อ้างอิงที่เอาไว้ใช้ตอนทำงานเลยเอาละเราก็เปิดดูหนังสือเล่มนี้แล้วเราก็ดูว่ามีข้อกำหนดบอกไว้ดังนี้ขนาดเล็กที่สุดของเสา มีด้านแคบที่สุดนะครับต้องไม่เกินไม่ต่ำกว่าโทษทีไม่ต่ำกว่าก็คือต้องมากกว่านะครับอันนี้ขนาดของเสาเราต้องมากกว่า20เซน เสาที่เป็นเสาหลักนะครับยกเว้นเป็นเสา minor เสาตัวนี้เป็นเสา minor เสา minor นะครับยอมได้อยู่ที่15เซนครับในกรณีที่เป็นเสา minor นะครับเสา minor หรือเสารองเสารองก็คือพวกเสาดั้งนะครับเสาดั้งเอาไว้รับพวกอกไก่หลังคาหรืออาจจะไปรับพวกบันไดหรืออาจจะไปรับพวกคานพวกตกแต่งเล็กๆน้อยๆอันนี้ได้ครับก็คือเป็นเสาเล็กนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ผม ที่เอามาจากแบบก็จะเป็นเสาขนาด 20 คูณ 20 โอเค เสาต้นนี้ก็จะถือว่าเป็นไปตามข้อกำหนดของวสทนะครับหรือจริงๆตัวนี้เป็นของ ACI นะครับผมว่าเสาต้นนี้ครับเวลาเทคอนกรีตเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นนะแต่15คูณ15นี้ผมว่าเล็กไปหน่อยแต่ถ้าเป็นเสาสั้นๆเนี่ยผมว่าไม่มีผลครับต่อมาอีกข้อหนึ่งครับถ้าคุณข้ามไปดูข้อฉอครับฉอชิงฉอชิงจะพูดถึงอัตราส่วนการเสริมเหล็กยืนของเสานะครับหรือจะตัว rho g ครับ rho g ตรงนี้จะกำหนดไว้นะครับว่า rho g จะอยู่ระหว่าง rho g คือ gross area ออกขอโทษที rho g นะครับ จะต้องมีค่าอยู่ระหว่างจุด01แต่ไม่เกินจุด08นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีข้อกำหนดบอกไว้นะครับว่าอัตราส่วนการเสริมเหล็กซึ่ง rho g นะครับก็จะเท่ากับ AST ส่วน AG นะครับข้อนี้ผมไม่ได้เช็คเอาไว้นะครับแต่ถ้าใครไปกดเครื่องคิดเลขดูก็จะเห็นได้ว่าผ่านเกณฑ์ตัวนี้พอดีนะครับสำหรับเสาต้นนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเหล็กต้องมี diameter ตัวนี้ฮะ diameter ตัวนี้ก็คือเป็นเหล็ก มีขนาดไม่เล็กกว่า12มิลอันนี้เราก็ใช้เบอร์12พอดีได้ครับแล้วก็ถ้าเป็นเสาปอกเกลียวนี่เราไม่ใช่ปอกเกลียวก็ใช้6เส้นปอกเดียวตอนนี้ฮะปอกเดียวให้ใช้เหล็กยืนไม่น้อยกว่า4เส้นอ๋อเราใส่เข้าไป4เส้นพอดีครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้จำนวน4เส้นตัวนี้คือเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเสาต้นที่เล็กที่สุดนะครับถ้าเราสเก็ตตามข้อกำหนดก็จะมีหน้าตัดดังแสดงตัวนี้เลยครับนี่จะเป็นเสาแบบปอกเดียวเคสนี้ก็ตรงกับรูปด้านล่างนะครับส่วนด้านขวาตัวนี้เป็นเสาปอกเกลียวเจ้าเสาปอกเกลียวนะครับมันก็จะมีลักษณะก็คือมันจะเป็นไอตัวเหล็กเอามาพันเป็นวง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 นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคำนวณตัว gap ตัวนี้หรือ spacing ตัวนี้ว่า spacing ตัวนี้ต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับจะมีสูตรคำนวณ เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวเหล็กยืนก็ใส่เข้าไปครับ6เส้นอันนี้ก็ใส่เข้าไปครับ2 3 4 5 6ประมาณครับเหล็กยืน6เส้นนี่คือลักษณะของเสา ปอกเกลียวนะครับส่วนเราเป็นเสาปอกเดี่ยวนะครับเสาต้นนี้คือเสาต้นที่เล็กที่สุดแล้วครับ ดังนั้นก็สรุปว่าถ้าเราวิเคราะห์ตามข้อกำหนดที่ให้มานะครับก็คือมันจะมีเจ้าตัว FC prime ถ้าเสาต้นนี้ใช้ FC prime เท่ากับ210 KSC แล้วก็ใช้ FY เท่ากับ2โทษทีอันนี้ต้องเป็น 4,000 KSC เราก็จะได้กำลัง PU เท่ากับ 49,000 กิโลกรัมนะครับ ดังนั้น ถ้าเราถ่ายน้ำหนักบรรทุก จากคานลงมาลงสู่เสาแล้ว PU ลงสู่เสาได้น้ำหนักประลัยที่ถ่ายลงมาในการออกแบบน้อยกว่าต้นนี้แล้วได้น้อยกว่า49ตันตัวนี้ครับใช้เสาต้นนี้เลยครับแนะนำเลยครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้เสาต้นที่เล็กกว่านี้ได้แล้วครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาบอกภาคเทคนิคกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับ จบตัวอย่างสำหรับการวิเคราะห์หา แรงอัดประลัยสำหรับเสาคอสรไว้เท่านี้นะครับ อันนี้ก็ฝากให้นักศึกษาเนี่ยไปทดลองฝึกคำนวณดูนะครับสำหรับช่วงที่เราเรียนการสอนแบบออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากวิเคราะห์เป็นแล้วนะครับ เราก็จะออกแบบเป็น เดี๋ยวจะใช้สูตรเมื่อสักครู่นี้ฮะออกแบบเหมือนเดิมครับ แต่มันจะย้อนทางไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ